สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านมื้อนี้สุรชัยมาพบมาพ้อสุรชัย ชาแนลมาพบมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้อง แฟนๆทุกท่านครับ การค้าขาย เทคนิคการค้าขายหรือว่า สิ่งที่พบพ้อในรอบเดือนที่ผ่านมานะผมจะได้มาเว้ามาเล่า สู่พ่อสู่แม่สู่พี่น้องแฟนเพจของผมฟังเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปิดร้านแล้วครับพี่น้องผมจัง ได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าช่วงที่ขายอยู่นะพี่น้องมันขายดีเรา ผมบ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้อง เคยไปถ่ายสถานนอกสถานที่เที่ยนึงก็เพราะท่านนั่นล่ะแบบว่า ออกไปก็ไปฟ้าวๆถ่ายอย่างมาก็บ่ดีบ่งามปานใดให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ได้มื้อนี้นั่งอยู่ในร้าน แต่ว่าก็เดึกโพดพี่น้องเอ้ยปิดร้านสี่ทุ่มตรงเลยมื้อนี้ สี่ทุ่มตรงบ่อยากเลทไปเพราะว่าอยากถ่ายคลิปคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องเป็นจังไดวะติค้าขายโอ้พี่น้องสิเว้าให้ฟังเด้อ ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาพี่น้องตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดธันวาที่ว่า เริ่มหยุดปีใหม่นะ ของปีหกหกอ่ะต่อเนื่องมาฮอดปีใหม่ ขายดีดีพี่น้องขายดีตั้งเกณฑ์ไว้ว่ากำไรมื้อละเท่านั้นเท่านี้ ในคลิปเก่าๆก็พี่น้องก็คือสิเห็นแต่ว่าผมมีเป้าหมายอยู่ ผมตั้งไว้สูงเติบว่ามื้อละเท่านั้นเท่านี้แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่เว้า ผมมาเว้าเป็นตัวเลขพี่น้องไปค้นเบิ่งคลิปเก่าๆผมผมลงไว้ผมตั้งเป้ามื้อละเท่าใด ผมเฮ็ดได้แล้วพี่น้อง เดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมเฮ็ดได้ สมความปรารถนาแล้วพี่น้องเออจังซั่นละก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกุมภาเป็นจังได กุมภาก็ได้พี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบ ผมถ่ายคลิปนี่นะ วันที่สิบอ้าวสิบหรือสิบเอ็ดล่ะเออนี่ล่ะพี่น้องปรากฏว่าได้พี่น้องได้ ได้มาตลอด ว่าง่ายๆว่าสี่สิบมื้อน่ะได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้มาตลอดพี่น้อง มันได้ย้อนหยังวะที่พี่น้อง เห็นหมากเห็นผลเห็นกำไรย้อนหยังวะที่หนึ่ง พ่อค้าที่เป็นเป็นพ่อค้าส่งอ่ะ ผมได้เพิ่มมาอีกผู้หนึ่งพี่น้อง อ่าคือในกลุ่มพ่อค้าที่เพิ่นเป็นแบบว่า เฮ็ดกับข้าวขายเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่ขายนะพี่น้องเพิ่นสั่งแต่ละเที่ยเนี่ยคือผมเว้าล่ะ ซ้ำกับอันลูกค้าธรรมดาสามคนสี่คนนะพี่น้องวงเงินสี่ร้อยห้าร้อยวงเงินเกือบพันหนึ่ง ยามมื้อเช้าซ้ำนี่อ่ายามมื้อเช้าสามร้อยสี่ร้อยยามมื้อแลงสามร้อยสี่ร้อยเพิ่นเอาไปเฮ็ดนะ เตรียมเช้าไว้ขายบ่าย เตรียมยามมื้อแลงไว้ขายมื้อเช้าพี่น้องสรุปแล้วนะกลุ่มพ่อค้าขายของเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเพิ่นซื้อนำผมมื้อละสองรอบพี่น้อง ที่แรกผมก็มีแค่คนสองคนเดี๋ยวนี้ผมเพิ่มมาเป็นสามคนโอ้ซ้ำนี่ผมก็ดีใจพี่น้องผมก็ค่อยๆไปเรื่อย ในหมู่บ้านผมในส่วนมากอ่ะบ่ขายอยู่หน้าบ้านเจ้าของก็เฮ็ดแล้วก็ไปขายข้างนอกไปขายตามนัดขายหยังกัน ขาดเหลือเพิ่นก็แล่นมาเอานำผมนี่แหละผมก็เลยตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มนี้ เพราะว่าผมถือว่าเพิ่นเงินดีเงินหนักพี่น้องซื้อหลาย เพิ่นอยากได้หยังล่ะอยากได้ถุงร้อนถุงเย็น อยากได้กะทิอยากได้หนังยาง อ้าวเพิ่นบ่ซื้อห้าบาทสิบบาทแบ่งขายแล้วเพิ่นซื้อยกถุงยกกล่องพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะ ผมประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้ผมได้สามคน มือหนักๆมาซื้อผมซื้อเช้าซื้อแลงเนี่ยก็ขอบคุณเพิ่น ก็ทำให้ยอดขายผมเพิ่มสูงขึ้นผมก็ได้กำไรหลายขึ้น ประการที่สอง ก็มีสินค้าบางตัวพี่น้อง ผมซื้อในราคาสูงมาตลอดแล้วก็ซื้อหลาย แล้วเขาก็มีหลักเกณฑ์ว่าต้องซื้อเออเท่านั้นเท่านี้ต้องซื้อสองร้อย สามร้อยต่อครั้งต่องวดจังสิลดให้ลงมาราคานี้ เขาเจ้าก็คือที่ประสบปัญหากับเรื่องคู่แข่งเรื่องอย่างว่าพี่น้องอยู่ดีๆก็โทรมาบอกผมพี่ ถ้าพี่ซื้อเท่านี้ยอดเท่านี้หนูจะลดลงมาให้ราคาเท่านี้ผมก็ว่าโห เคยได้กำไรอัน สองบาทบัดนี้ก็จะได้กำไรต่ออันนั้นเจ็ดบาท ผมก็เลยว่าไปว่า ถ้าจะลดก็ลดให้เลยเพราะผมซื้อของคุณมาเนี่ยหลายปีแล้ว แล้วเดือนหนึ่งก็ซื้อไม่น้อยทำไมต้องมีกฎมีเกณฑ์ทำไมจะลดก็ไม่ลดให้เลยผมก็เลยว่าองสิพี่น้อง ปรากฏว่าเออเพิ่นลดให้เลยพี่น้องไอ้กฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้ต้องซื้อสองร้อย สามร้อยจุดจังซั่นจังซี่ ผมบ่ฟังถ้าเป็นจังซั่นผมก็บ่เอาคือกัน ปรากฏว่าลดให้พี่น้อง ลดให้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ราคาต้นทุนต่ำ ขายราคาเก่าได้กำไรหลายกว่าเก่าพี่น้องนี่ล่ะมันทำให้ผมมีรายได้เพิ่มขึ้นข้อที่สอง ข้อที่สามพี่น้อง ผมเพิ่มสินค้าใหม่เข้ามาที่แรกผมก็ว่าเดือนหนึ่ง เพิ่มเข้ามาจากอย่างหนึ่งผมก็ว่ามันซ่าโพดพี่น้องผมก็เลยแบบว่าสังเกตเบิ่งมีลูกค้ามาถามปุ๊บ ที่มีงาดำบ่มีงาขาวบ่ มีน้ำกระเทียมดองบ่ท่านปกติของพวกนี้เนาะพี่น้องมันจะอยู่น้ำร้านขายผักสด ร้านขายเกี่ยวกับเครื่องครัวที่ว่าเพิ่นเปิดร้านพวกนี้โดยเฉพาะ เพิ่นเอาไว้คือครบทุกอย่างอ่ะผู้ใดสิซื้อต้มซื้อแกงซื้อ พริกเกลือพริกแกงอยู่หันสิมีเบิดพี่น้องของพวกนี้สิมีเบิดน้ำกระเทียมดองอย่างนี้ แต่ว่ามันเป็นแบบว่าบางทีเพิ่นก็เบิดคือว่าล่ะลูกค้าก็เลยมาถามร้านผม ผมก็เลยเก็บข้อมูลพวกนี้แล้วผมก็เอาไปซื้อมา ซื้อมาขายมาไว้เมื่อบัดนี้เพราะเพิ่นไป ไปร้านประจำมันบ่มีเพิ่นมาถามมีครับมีมีครับมีต่อไปเพิ่นก็บอกว่าเออต่อไปก็ย่างมาซื้อนี่ล่ะอยู่นี่ก็มีเห็นของมีหลายจังซั่นล่ะพี่น้องมันก็ทำให้ผมมีสินค้าใหม่ขาย ได้กำไรเพิ่มขึ้นนี่ก็คืออีกข้อนึงพี่น้องที่ทำให้ผมได้กำไรเพิ่มขึ้น แล้วก็ข้อที่สี่นะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับแรงงาน อ่าบ้านจัดสรร โรงงานที่มาอยู่ข้างรอบๆหมู่บ้านผมเนี่ย อ่าโดยส่วนใหญ่โรงงานมันตั้งไม่ได้หรอกพี่น้องเพราะว่าแถวนี้มันเป็นเขตที่อยู่อาศัยตั้งได้แต่หมู่บ้าน ตามพื้นที่ตามโซนของที่กรมที่ดินเพิ่งกำหนดนะรู้สึกว่าในซอยบ้านผมเนี่ย มันโรงงานก็ได้เป็นโรงงานขนาดเล็กคนงานแค่ห้าคนสิบคนพี่น้อง ห้าคนสิบคนบ่เข้าบ่เข้าร้านเขาเลย <laughs> ก็ มีบางคนฉะนั้น ผมก็ถือว่าเป็นลูกค้ากลุ่มที่ว่าบ่มีผลต่อร้านค้าผม แต่ว่าที่มีผลจริงๆตอนนี้ก็คือปัจจัยที่สี่เนี่ยก็คือ อ่าคนงานก่อสร้างนะพี่น้อง ตอนนี้มี สามสี่ โครงการที่มาสร้าง หมู่บ้านใหม่ๆรอบหมู่บ้านผมนะพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านละ ร้อยห้าสิบหลังร้อยหลังผมว่าโครงการก็บ่ต่ำกว่าบักสามปีพุ่นละ เขาเจ้าก็เล็งมาทั้งไทยทั้งพม่าพี่น้องเอ้ยแรงงาน ทั้งสร้างไทยสร้างพม่าสร้างลาวสร้างเขมรมากองอยู่นี่เบิดพี่น้อง ซื้อกินหลายพี่น้อง คนไทยก็ ค่าแรงหลายถามเพิ่นนะ ผู้ละเจ็ดแปดร้อยโอ้เพิ่นซื้อส้มซื้อหวานกินพี่น้องซื้อเหล้าซื้อยา เพิ่นกินเหลือซบเหลือปากกับพี่น้องแรงงานพม่าก็มาซื้อของโอ้จกออกมานี่มีแต่แบ่งพันพี่น้องท้องทอดบ่หวาดบ่ไหวเลยมีแต่แบ่งพัน ขายดีมันจะน่ายน้องพี่น้องเอ้ย สูบยากินเหล้ากินเบียร์ ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออย่างโอ้เขาเจ้าซื้อหลายพี่น้องเขาเจ้าเงินดี ก็ผมสังเกตเบื้องแล้วอยู่ข้างหมู่บ้านผมตอนนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ สี่หมู่บ้านนะพี่น้องมามาสั่งขายอยู่แถวนี้ สั่งขายอยู่กำลังสั่งนะแล้วไปแล้วโครงการหนึ่ง แล้วโครงการหนึ่งก็ สร้างแอร์สร้างอย่างก็ไปติดให้ในหมู่บ้านเขาเจ้ามาอยู่ไหมเขาเจ้าก็ถามว่า แถวนี้มีร้านแก๊สบ่สร้างแอร์กับหุ่นจักผมก็บอกว่ามีพี่เอาเบอร์โทรร้านผมให้ ผมก็ได้ลูกค้าย้อน สร้างที่เขาไปติดตั้ง งานในหมู่บ้านที่เขาสร้างแล้วไหมนะพี่น้องคู่มือนี่ หมู่บ้านแรกที่สร้างแล้วนะ ลูกค้า ว่ามันเป็นของผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นละนั่นละมันก็ทำให้ยอดขายผมสูงขึ้นพี่น้อง ถึงได้ลูกค้าใหม่ ถึงมีลูกค้าหลายกลุ่มแรงงานพี่น้องอืม สามสี่ปัจจัยนี่แหละพี่น้องที่ทำให้ผมได้กำไรหลายขึ้นแล้วก็ได้เป้าพี่น้องได้เป้าหมายตามที่ผมตั้งไว้เลยตั้งแต่ปีหกเจ็ดเป็นต้นมา แล้วก็ผมสังเกตเบิ่งตั้งแต่มกราปีหกเจ็ดมาฮอดตรุษจีนของปีหกเจ็ดที่ว่าเดือนกุมภาพันธ์อ่าบางมือสองมือที่ผ่านไปนะพี่น้อง ผมสังเกตเบิ่งนะปีนี้คึกคืนพี่น้อง เงินสะพัดคึกคืนมีแต่แบ่งร้อยแบ่งพันแบ่งห้าร้อย สะพัดเลยพี่น้อง วันเสาร์อาทิตย์ของแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะของมกราของกุมภาเนี่ย คนซื้ออยู่ซื้อกินนะพี่น้องแตกบึ้มบึ้มคือยังมีการมีงานเนี่ย เออปีนี้เงินบ่แห้งพี่น้อง สี่สิบกว่ามื้อที่ผ่านมานะพี่น้องของปีหกเจ็ดเนี่ย รู้สึกว่าเงินมันสะพัดพี่น้องทั้งๆที่ จากหน่วยงานรัฐก็บ่พากันได้หยังเด้ เงินดิจิตอลวอลเล็ตก็บ่ทันได้ ค่าแรงขั้นต่ำก็บ่ได้ปรับ แต่ว่าเขาเจ้ามีเงินมีทองหลายพี่น้องคนในหมู่บ้าน คนที่มาอยู่ในเขตผมเนี่ยป๊าดนั่นดอก ขนาดร้านชำในหมู่บ้านเนี่ยนะพี่น้องถึงเปิดขึ้นใหม่ ผู้ที่เฮ็ดเก่าอยู่แล้วกับผมนะก็ขยาย พื้นที่ใหญ่ขึ้นทุบห้องทุบหน้าบ้านเฮ็ดหยัง ขยายขึ้น ว่าง่ายๆซะร้านค้าเพิ่มขึ้น ร้านเก่าที่เคยได้น้อยก็เฮ็ดใหญ่ขึ้น แล้วไอ้ร้านสะดวกซื้อก็สิมีบริษัทใหม่เข้ามาอีกแล้วพี่น้อง มาเช่าที่เช่าหยังปลูกร้านยี่สิบบาทก็เข้ามา บันไดติดกันอยู่พี่น้องเอ้ยร้านค้า แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนขายขึ้นอยู่กับคนเว้า ร้านค้าเนี่ยมันบ่แม่นว่าแต่สินค้าเป็นแบรนด์ที่ว่าคนที่มาซื้อว่านั่นน่ะนี่เป็นน้ำคนขายน้ำพี่น้องเป็นน้ำคำเว้าคำจาน้ำพี่น้อง ผมก็ เป็นผู้ชายขายของ ผมก็ อ่าพอได้เว้าน้ำพี่น้องเว้าน้ำผู้ชายก็อ่อนโยนเว้าน้ำลูกค้าผู้หญิงก็อ่อนหวาน บางคนลูกค้าก็ ถึงมาซื้อของน้ำถึงมาเว้าน้ำคล้ายกับว่ามาเว้าน้ำเฮาให้สบายใจไปพ่อไปเห็นหยังมาก็มาเว้าสู่ฟัง มีปัญหาหยังมาก็มาเว้าสู่ฟัง เฮาก็คล้ายกับว่าเออ ก็รับฟังแล้วก็เว้าให้กำลังใจเพิ่น บ่แสดงความคิดเห็นบ่แสดงความเป็นพรรคเป็นพวกของเพิ่นว่าเออ ผมเป็นเพื่อนพี่นะไอ้คู่กรณีของพี่ผิดถูกผมบ่แสดงความคิดเห็นพี่น้อง ผมรับฟังผมให้กำลังใจ ผมบ่นินทาลูกค้าผมบ่เว้าเรื่องส่วนตัวของเพิ่น ถึงเพิ่นสิเว้าให้ฟังผมก็เก็บไว้ก็จบ อันนี้ก็มีส่วนพี่น้องเพิ่นมาเว้ากับเฮาแล้วเพิ่นสำบายใจ ผู้ลางคนเที่ยวมามื้อละสามเที่ย เพราะว่าที่เป็น อ่า สาวเฒ่า ผู้บ่าวเฒ่าพ่อห้างแม่ใหม่ก็มาเว้านำผมหลายพี่น้อง ผู้สาวก็มาเว้าพี่น้องมาเว้ามาเปิดเผยมาอย่างผมก็เลยว่าเออมีอะไรหลายอย่างเนาะดอกพันเข้ามาก็ได้ แต่ว่าเขาเป็นพ่อค้าเนี่ยเขาฟัง บ่แสดงความคิดเห็น บ่แสดงความเป็นพรรคเป็นพวกว่าเป็นฝ่ายใด ฟังทุกทางแล้วพอเพิ่นออกจากร้านไปก็จบบ่เว้า แม้แต่ลูกแม้แต่พี่แต่น้องมาก็บ่เว้าว่าผู้นั้นเป็นจังซี่ผู้นี้เป็นจังซั่นทุกอย่างเก็บเงียบเบิดพี่น้อง คือลืมไปเลยพอดีผมก็เฒ่า อายุก็หลายเรื่องความจำก็สั้นแน่เพิ่นเว้าหยังให้ฟังออกจากร้านไปผมก็อยากลืมนะแล้วมันก็ลืมไปโดยอัตโนมัติพี่น้องเอ้ย <laughs> มันลืมไปโดยอัตโนมัติอันนี้ก็ซอยผมได้อยู่ไอ้พวกกันใกล้ๆสิอัลไซเมอร์นะพี่น้องเออ <laughs> เว้าให้ผมฟังก็บ่มีผลดอกเพราะว่าเพิ่นออกร้านไปผมก็ลืมพี่น้องจังซั่นล่ะ ทำงานเราต้องมีเป้าหมายพี่น้องตั้งเป้าหมายให้สูงไว้ เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้ใกล้เคียงก็ถือว่าเฮาได้หลาย ถ้าเฮ็ดได้เฮ็ดเลยเป้าที่เฮาตั้งไว้โอ้ยดีใจพี่น้องได้สูงหลายเพราะเดือนต่อไปเฮาก็ขยับเป้าหมายให้สูงขึ้น สินค้าของเก่าอย่าให้ขาดของขายดีให้มีตลอด แล้วก็ หาของใหม่มาขายเพิ่มขึ้นทุกอาทิตย์ทุกเดือน ลูกค้ามาเว้ามาถามหา เนี่ย แต่ละมื้อแต่ละวันเข้ามาเนี่ยเอาฮอดของมาให้ผมเบิ่งพี่มีแบบนี้ไหม โอ้น้องพี่ไม่มีพี่มีแต่แบบกลมหนูจะเอาแบบเหลี่ยมเดี๋ยวพี่จะไปหามานั่นแหละพี่น้องเป็นการรับออเดอร์ มันก็สิทำให้ว่าเฮามีลูกค้าเพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มขึ้นกำไรเพิ่มขึ้นจังซั่นล่ะพี่น้องถึงเพิ่นมาสั่งไว้ เพิ่นบ่มาซื้อมันก็มีคนแบบเพิ่นที่ว่าใส่ของแบบเพิ่นมาถามหาคือเก่ามื้อนี้มันมีของชิ้นนึงถามแบบเดียวกันนะสองคนพี่น้อง ผู้นึงเอาตัวอย่างมาพร้อมผู้นึงมีแต่คำว่าว่าหนูต้องการแบบนี้สีนี้ลักษณะนี้แต่มื้อนี้ผู้นั้น เอาแบบเอาของมาให้เบิ่งเลยผมว่าเป๊ะเลยกับน้องผู้นั้นมาถามหาจังซั่นล่ะพี่น้อง ผู้นี้มาถามเกิดเพิ่นไปได้ทั้งไม่จบบ่เป็นหยังเฮาก็มีของไว้บ่บูดบ่เน่าพี่น้องบ่ได้แช่เย็นจังซั่นล่ะมันเป็นเทคนิคการค้าเป็นเทคนิคการเพิ่มรายได้ อ่ามื้อนี้ก็เลยมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเว้าไปวนมาพี่น้องเว้าบ่มีสคริปต์เว้าตามความเป็นจริง ปิดร้านเดึกตาฉ่ำแล้วพี่น้องเอ้ยอยากนอนตาดำตาแดงเบิดแล้วพี่น้อง เลยนั่งอยู่ในร้านนี่แหละให้พี่ให้น้องฟังแล้วก็อีกเรื่องนึงเด้อพี่น้องเชล สั้นวางของนะพี่น้อง พอดีผมพ่อกับผู้ที่เพิ่นนั่น มาทำงานนั่นเพิ่นก็ทำงานในห้างในอย่างแหละเพิ่นก็เลยมาเว้าผมว่าพี่ ผมเห็นเหล้าเห็นเบียร์พี่เนี่ยวางอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ย ชั้นนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นชั้นนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นเป็นเหล้าชนิดเดียวกันพี่จะวางไว้ทำไมเยอะแยะ อาทิตย์หนึ่ง พี่ขายได้กี่ขวดทำไมพี่พี่ไม่ลดลงลดพื้นที่ลงลดจำนวนลงพี่ไม่ต้องโชว์ขนาดนี้หรอก เออถ้าเราขายได้อาทิตย์หนึ่งสักสิบขวด พี่ก็เอาไว้สักยี่สิบขวด อะไรแบบเนี้ยพี่ก็จะ มีพื้นที่ว่างแล้วพี่ก็จะสามารถเอาของชนิดใหม่เข้ามาวาง ทำให้พี่ขายได้มีสินค้าใหม่เข้ามาเออนั่นสั้นล่ะพี่น้องพอดีมีผู้นี้เข้ามาผมก็เลยเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ กะ เราผมก็ลดลง อันจากที่ว่าผมซื้อแบบเดียวกันจ้างเหล่าหงที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหลังนะโอ้ยตั้งแต่กี้นี่นะสั้นล่างกับแม่นเด้พี่น้อง ข้างสั้นสองอันหงกลม สั้นหนึ่งอันหงลิตรวางเต็มเบิดสองอย่างนี่ เกือบเป็นร้อยยี่สิบขวดเกือบร้อยสามสิบขวดคิดเบื้องแล้วเป็นเงินเกือบสี่หมื่นน่ะพี่น้อง ทุนนะ บัดนี้ผมลดบัดนี้ผมก็ลดหงลิตรลงผมก็เอาขึ้นไปไว้น้ำกัน อย่างละเครื่อง อย่างละเครื่องแล้วก็สั้นล่างก็จัดชนิดอื่นเข้าไปจังสั้นล่ะพี่น้องมันก็ทำให้ผมขายได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมีของใหม่เพิ่มขึ้นจังสั้นล่ะพี่น้องการจัดสิ่งจัดของ บางทีเฮาพ่อผู้เพิ่นเคยทำงานในห้างในอย่างเพิ่นมีประสบการณ์ พอเว้าพอปะหลอเอาคำเว้าเอาเทคนิคของเพิ่นแน่เออเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็แนะนำให้พี่น้อง <laughs> จังสั้นล่ะ การพบพ่อลูกค้าลูกค้าก็บ่แม่นลูกค้าซื้อก็แลกเปลี่ยนกันเพราะว่าที่เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องเทคนิคเออเทคนิคเขาก็จำเอามาใช้ ส่วนตัวเขาก็เก็บไว้แล้วก็ลืมไป บ่ต้องแสดงตนเป็นฝ่ายเป็นพวกของไผเดี๋ยวมันสิผิดกันพี่น้องเป็นร้านค้า สังเกตเบิ่งได้จังซี่ล่ะร้านขายของชำ มันสิมีลูกค้ามาระบายอย่างกับเฮาซี่ล่ะ ไอ้เพราะเป็นมาตรฐานเขาจังพวกเซเว่นจังพวกห้างพวกอย่างนั้น ลูกค้าเขาเอ่อพนักงานขายเขาถึงบ่มีปากไงพี่น้อง เข้าไปเนี่ยเขาบ่เว้าบ่ถามเขาเขาอยากซื้ออยากหาอย่างเขาหาให้เขาหาเองเขาคิดเอาแต่เงินนำเขาเขาสิบ่เว้ากับเขาเลยนั่นล่ะ อันนั้นคือร้านเขามาตรฐานแล้วแต่ว่าเขาเป็นร้าน ค้าชุมชนมันก็อย่างซี่ล่ะพี่น้องก็มีการเว้ากันจากันก็พอได้ขาย ก็เอาตัวนี้ล่ะไปสู่กับห้างไปสู่กับอัน ร้านค้าคู่แข่ง แต่งตัวสะอาดสะอ้านอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันบ่มีกลิ่นโตเออบ่มีกลิ่นปากเสื้อผ้าสะอาด ถึงสิเป็นนั่นชุดเก่าๆสีเก่าๆแต่ว่าก็สะอาดสะอ้าน เล็บตีนเล็บมือสะอาดพี่น้องจังสั่นล่ะ สั่งของปุ๊บได้ปั๊บสั่งปุ๊บได้ปั๊บส่งปั๊บว้าย สั่งแล้วผมยังบ่ได้เข้าบ้านเลยอันพี่มาฮอดแล้วโอ้ยอยากขายน้องอยากขายพุ่นแหล้วเว้าเว้าน้องหัวม่วนไปอยากขายสั่งปุ๊บก็มาปั๊บเลยจังว่าโอ้ยไปส่งเร็วโพดจังแก๊สอะพี่น้องสั่งผมปุ๊บผมไปปั๊บเจ้าของบ้านยังบ่เข้าบ้านเลยเอ้าคือฟ้ามาแต่พี่ท่านผมสั่งที่อื่นน่ะรอเป็นชั่วโมงนะอยากขายน้องพุ่นแล้วเว้าไปจังสั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ ปิดร้านแล้วก็เลยมาเว้าซอบๆกับพี่น้องอันใดดีพี่น้องก็นำไปใช้ไปปรับปรุงใช้ อันใดบ่ดีก็ทิ่มไปเลยพี่น้องแล้วก็ มีดีมีหยังจังใดก็คอมเมนต์มาบอกผมเด้อมื้อหน้าผมจะได้เอาไปใช้แล้วผมจะเอาอัน มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าเทคนิคที่พี่น้องคอมเมนต์มานะ ผมเอาไปใช้แล้วได้ผลแล้วเป็นจังไดนั่นล่ะผมจะได้มาออกขอบคุณผ่าน ช่อง YouTube ของผมจังซั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็โอ้ดึกแล้วพี่น้องมื้นตาบ่ขึ้นอยากหลับอยากนอน บ่แม่นสิเกือบห้าทุ่มแล้วบ่บัดนี้ตั้งแต่นั่งอยู่นี่ตั้งแต่อัดเบิ่งในหน้าจอเนี่ยก็สิบแปดนาทีแล้วพี่น้องเออจังซั่นล่ะ จ้า ฮักผมก็เบิ่งโฆษณากดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อพี่น้อง ผมเฮ็ด YouTube มาก็ บ่ทันได้ผ่านหลักผ่านเกณฑ์หรอก ผมบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะขายของผู้เดียวมันก็ เมื่อยก็ล้ายามมื้อเว้นลูกค้าก็เข้าร้านสิคิดสิถ่ายหยังสินั่งซึ่งก็บ่ได้พอมาปิดร้านยังถ่ายก็เด้อกดพี่น้อง มักผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะพี่น้อง อันใดดีก็นำไปใช้อันใดบ่ดีก็ถิ่มเลยพี่น้องจังสั่นละเด้อพี่น้องเด้อ จังสั่นละนอนหลับฝันดีนอน ตื่นก็ให้พ่อเงินหมื่นเงินแสนเด้อพี่น้องเด้ออยากได้หลายก็เฮ็ดเอาอยากเปิดร้านคือผมกับฟ้าวเฮ็ดโลดพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามสวัสดีครับโชคดีครับหลับฝันดีครับ